รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลติน
ใช่บ้านนี้ใช่ไหมอามิก
ใช่เขาบอกว่าใช่ฮัลโหล
พี่ท็อป โอ๊ยพี่ท็อปค่ะ
ไม่ต้องพี่อยู่นี่
ไงพี่ท็อปสวัสดีค่ะ
แหมสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญเรา
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแก๊งรักเด็กครับผม
ค่ะวันนี้เสียงแหบเล็กน้อยนะคะเขาไม่สบายนะคะเอางี้
ครับ แต่พยายามทำงานให้เต็มที่
เรา เข้าไปนั่งคุยกันในบ้านดีไหมคะไปสำรวจบ้านพี่ท็อปกันนิดนึง
ได้ ได้
หายไปหนุ่มนึงนะวันนี้ไม่ครบเลยอะ
ได้ โอ้นั่งติดเรียน
รักษาดินแดนอยู่ครับ
คุณท็อปดารณีนุชนักแสดงและพิธีกรมากความสามารถที่ทำหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่ของบ้าน ทั้งการเป็นผู้นำครอบครัว และก็การเป็นทั้งพ่อและแม่ เพื่อเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน เรียกว่าเป็นผู้หญิงหัวใจแกร่งอีกคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยเลยค่ะ
เราเข้ามาในบ้านหลังนี้เราเห็นว่ามีหลายแบบหลายหลังเนาะ
คือเดิมทีมีบ้านพ่อแม่หลังอนุนใช่ป่ะคะ
โอ้เป็นบ้านอยู่
ครับ
แล้วก็
ตรงบ้านพ่อแม่อยู่ในนี้ด้วยพ่อแม่พี่ท็อป
ใช่บ้านพ่อแม่เนี่ยตั้งแต่พี่เด็กๆเลยตั้งแต่เกิดมาก็เห็นบ้านพ่อแม่เลยก็ประมาณ
โอ
อืม้
50 กว่าปีแล้วแล้วก็มาเป็นบ้านพี่ชายแม่ปลูกให้พี่ชายเขาอยู่เป็นสัดส่วนแต่พี่ชายก็ออกไปมีครอบครัวแล้วเราแต่งงานก็เลยให้เรามาปลูกอยู่ก็เลยเป็นงอกบ้านนี้
ค่ะ อีกสามนี่สามหลังนะคะสามแล้วนะคะอีนี่อีกหลังหนึ่ง
อ่า ครับผม
พอลูกชายเราเริ่มโตบ้านนี้มันก็เล็กนะลูกก็อยู่ไม่ได้ห้องมันเล็กก็เลยสร้างอันนี้ให้
ค่ะ
เริ่มโตเป็นหนุ่ม
ลูกชายอยู่
บ้านนี้เนี่ยนอกจากเห็นบ้านความอบอุ่นแบบนี้นะคะเขาทำกิจกรรมด้วยกัน
อืม รู้เลยว่าบ้านนี้ชอบปั่นจักรยาน
แล้วทำอะไร นี่ไงนี่ไงนอกจากปั่นจักรยานชอบปั่นเรื่องชาวบ้านด้วยนะผัวที่รักกันนี่ปั่นตีกันมาเยอะเลยนะ
ปั่น ว้า จะดีแหละคะพี่ท็อปคะ
ไม่ปั่นเนาะ
ไม่ปั่นค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่ลูกเด็กๆอ่ะลูกกัดยังเล็กๆอย่างนั้นน่ะก็มีเก้าอี้ซ้อนแล้วก็ไปปั่นกันพากันไปปั่นไปนู่นไปนี่แล้วเสร็จตอนหลังก็พักกันไปใช่ไหมคะแล้วพอมาโตตอนรุ่นหลังเนี่ยเขาเริ่มฮิตจักรยานแล้วก็กลับมาขี่อีก
ค่ะ นอกจากกิจกรรมขี่จักรยานที่ดูเป็นวัยรุ่นนะ
มีขี่จักรยาน
อ่า
เข้าวัด
เข้าวัด
เข้าวัดเพราะว่าเราเป็นแม่ที่ไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกไงฮะคือแบบเราเป็นแม่ที่แบบออกไป
ครับ
ทำงาน
ทำงานเยอะเพราะฉะนั้น
เลยเอาลูกไปปล่อยวัด
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่
ดี
ลูก
แต่นี่แล้วแม่ไปปล่อยไม่ธรรมดาแม่ตัดหางนก
มากนะ นั่นไง
คือเราก็รู้สึกว่าให้ลูกใกล้วัดไว้ยังไงก็มีคำสอนที่ถูกต้องมีทางที่ถูกที่ดีเนี่ยเป็นหลักชัยชีวิตอย่างน้องไอ้เนี่ยแม่ไม่อยู่แม่ตายก็มีหลักใจเป็นพระศาสนาเนี่ยเขาก็อยู่รอดได้ก็เลยให้ลูกเนี่ยได้เข้าวัดมาตั้งแต่เด็กๆก็จะพากันไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปแล้วมันได้อะไรไหมลูก
แต่ก่อนผมใจร้อนมากๆเป็นเด็กใจร้อนเป็นเด็กอ้วนขี้โมโหอย่างเงี้ย
เด็กอ้วนขี้โมโห
เป็นเด็กอ้วนขี้หงุดหงิดแล้วก็ มันก็ค่อยๆดีขึ้นคือมันก็ไม่ได้หายเลยไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยเปลี่ยนเป็นคนละคนใจเย็นก็ใจร้อนก็ยังเป็นเด็กอ้วนขี้หงุดหงิดเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็เบาลงหรือแบบเราก็จะทำอะไรเราก็จะคิดบ้างว่า
อืม น้องแก๊งไปเรียนรอดออยู่
เรียนรอดอครับผม
ไปเรียนรอดอค่ะ
อืม
อ้าวน้องแก๊งเป็นรดอแสดงว่าตอนนี้ยังอยู่ม.ปลาย
ใช่ครับ
อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
อยู่ม.5 แล้วครับผม
ม.อุ้ย
แล้วกัดอยู่
ผมอยู่ปี 4แล้วครับผม
ปีสี่
โอ้ยใกล้
ปี 4ใกล้
แล้ว
จบ
จบคณะบริหารการโรงแรมของศิลปากรอินเตอร์ครับผมคณะ
อ๋อ
อุ้ย
วาแตวครับ
กะว่าจบแล้วจะทำอะไรครับ
เปิดม่านรูดครับ
ครับผม
เฮ้ย
ไม่เปิดโรงแรมอย่างนั้นค่ะลูกไม่เปิดอย่างนั้นทำงานไปก่อนค่ะ
ครับครับ
นอกจากเรียนอันนี้เขาชอบแล้วใช่ไหมเขาสัญญากับคุณแม่เขาด้วยนะมีสัญญา
อ๋อ ว่า
อ๋อก็ขึ้นมหาลัยมาพอดีเทอมแรกได้เกรดสวยกันก็เลยเหลิงแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอา
ว่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เกียรตินิยม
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 เกียรตินิยมมาให้อันดับสองนะอันดับหนึ่งไม่ไหว
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อะไรวะ
อ้าวมันไม่ใช่ที่เราตกลงกันไว้เหรอ
ไม่ที่ตกลงอ่ะเอามาเลยอะไรวะบอกว่าอันดับหนึ่งเลยบอกเฮ้ย
บอกอันดับสอง
ก็ได้
ได้ก็สุดยอดแล้ว
ขอให้ได้ก็แล้วกัน
นี่
อืม
เนาะ
พี่น้อง
ครับ
เป็นรางวัล
นิสัยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเลยค่ะลูกคนโตเขาก็จะเป็นแบบว่า พูดมากก็อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบชอบสังคมชอบแต่งตัวชอบอะไรอย่างเงี้ยหน่อยแต่ลูกเล็กเนี่ยนางจะเป็นแบบสันโดษ
ครับ
อืม
และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อืม
นางจะไม่ค่อยกังวลว่าเฮ้ยใครจะอะไรยังไงคือแต่แคร์ความรู้สึกคนแบบว่า soft and gentle
เรื่องราวของบ้านนี้มีอีกเยอะคุณคะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะไปคุยเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกแต่ตอนนี้เรามีของมามอบให้ก่อนเรามีผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้ด้วยคร
อ่า
ขอบคุณครั
บ
ก็เดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวพี่ก็ชงโอวัลติน
ับ
เย้
นี่แหละเลี้ยง
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
โอ้ อุ้ยบ้านเขาน่ารักจังเลยอ่ะนี่เลือกเองออกแบบเองหมดเลยป่ะคะ
เชิญครับเชิญครับ คุณแม่ออกแบบเองครับ
ตอนนี้แม่ไม่อยู่แอบเมาแม่นิดนึง
ครับผม ได้เลยฮะ
เวลาคนอื่นเขาเห็นแม่เราอ่ะเขาจะรู้สึกว่าแม่เราเป็นคนแบบอารมณ์ดีตลกขำขันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อารมณ์ดี แล้วแต่วันนะเขาจะมีความเป็น
เอาแล้วแต่ว่า
artist ในตัวสูงมากเลยนะ
เขาเป็นติดเหรอ
บางทีเวลาเขากลับมาเขาก็พูด เล่นเล่นพูดกับม้าพูดคือเขาพูดกับทุกอย่างเลยบางทีเขาก็พูดกับต้นไม้พูดกับกำแพงเขาก็พูดได้
เออ เออ
บางวันกลับมาก็จะเงียบเหนื่อยเหนื่อยโอเคเราก็ส่งกินน้ำส่งแม่เข้านอนก็นอนนะง่วงเหนื่อยโอ้ยอย่ายุ่งกับฉันนอนโอเคนอนเราก็ยังไม่นอนก็นั่งเปิดเล่นโทรศัพท์ดูจีเอ้าลงรูปเหรอเอ้าเที่ยงคืนแล้วเอ้าไม่นอนนี่ แล้วบอกง่วง
แม่เราดุไหม ดุ
ไม่ดุครับผมก็ว่ากันไปตามความจริงคือจะไม่ได้ fix ว่าเฮ้ยห้ามอย่างงู้นห้ามอย่างนี้ก็จะมีเรื่องแบบอย่าห้ามยุ่งกับยาเสพติดคือมันก็ common sense ที่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่
อ่า
อะไรอะไร
โอ้ยว้ายมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้เมาเมา
ยาเสพติด
มาแล้วมาแล้ว
เมาเมา
มาแล้วเชิญครับผมเชิญครับผม
อะไรใครดุดุมากนะเว้ย
เออเออ
ตบ
เขา
นั่งนั่ง
ลูกกัน
บอกว่าแม่ไม่ดู
ดุ
ไม่ดุแม่ใจดีแต่เราจะกลัวเวลาเราเห็นเขาดุชาวบ้านหรือ
เออ
เขามีรังสีอำมหิต
แบบดุ หรือเขาดุแบบดุคนนู้นคนนี้อะไร
อ๋อมีองค์ลง
แสดงว่าพี่จะเป็นคน หงุดหงิดหรือดุกับลูกน้องแต่กับลูกจะไม่เป็น
ถ้าทำผิดก็ดุ
แม่สอนว่าอย่าให้ลูกเราเป็นอย่าให้ลูกเราเป็นเทวดา
ค่ะ
ไม่งั้นจะจับจะแตะต้องเขาไม่ได้ตัวเราเองแตะต้องไม่ได้คนนอกเขายิ่งแตะต้องไม่ได้เมื่อเราตายไปลูกเราจะเป็นที่รังเกียจ
อืม
อ่ะถามดีกว่า
สอนลูกให้เป็นลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายแปลว่าอะไรครับ
คนที่เป็นลูกผู้ชายมันต้องเสียสละไอ้ความเป็นลูกผู้ชายของเขาตรงนี้เราก็จะสอนลูกบอกว่าจริงๆแล้วคนเราอะนะเสียเปรียบได้
ค่ะ
แพ้ได้แต่เมื่อตอนแพ้แล้วคุณลุกขึ้นมาปัดฝุ่นเดินต่อหรือทำอะไรต่อเนี่ยเจ๋งแพ้ซ้ำอีกลุกอีกถ้าคุณไม่ลุกอีกนั่นนะคุณแพ้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกจะต้องดูแลก็คือไอ้เรื่องต่างๆความเพียรในหน้าที่เรียนหนังสือให้ดีเถอะรับผิดชอบเรื่องในบ้านนางมีหน้าที่จ่ายตลาด
เอามีหน้าที่จ่าย
นางมีหน้าที่ทำอะไร
ตลาด
ตลาด
อย่างเงี้ย
ครับ
ไหนทำอะไรพูดซิจ่ายตลาด
ก็ซื้อของสดเข้าบ้านใช่ไหมซื้อเนื้อซื้อผักซื้อผลไม้ให้แม่ แล้วก็จะมีแบบก็จิปาถะก็ถ้าเกิดทำแบงค์ทำอะไรสมมติว่าวันไหนผู้จัดการคุณแม่เขาหยุดอะไรคุณแม่ก็ให้บอกไปทำให้ไปโอนเงินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซ่อมนาฬิกา
ทำได้หมด
เอานาฬิกาใช่
ปาระเบิดอะไรทำหมด
เก่งมากเพราะเมียพี่ยังเข้าธนาคารไม่เป็นเลยครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นคำพูดที่เราไม่ค่อยจะได้ยินนะจะต้องสื่อสารกับลูก
เราบอกลูกตรงๆได้เลยว่าเฮ้ยสถานการณ์ชีวิตครอบครัวเราเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนั้นคร่าวๆให้เขาเห็นที่เหลือเขาจะไปเติมแต่งเองเขาเป็น
ค่ะ
interior เขาจะตกแต่งมันเอง
ค่ะ
แต่อย่างน้อยให้มั่นคงว่าโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นี่คือการสื่อสารให้เห็นภาพเดียวกัน
อย่างที่แม่เขาบอกก็จริงคือผมว่ามันก็สำคัญนะที่ว่าเราจะอยู่กับความจริงเราต้องรู้ว่าให้ภาพในบ้านมันเป็นยังไงไม่ใช่ว่า เราติดสบายแล้วมันก็สบายอย่างนั้นคือแล้วเราไม่รู้แล้วปล่อยให้เขาลำบากเลยมันไม่ใช่อ่ะ
คือสิ่งที่เราสอน
แล้วน้องโตเป็นหนุ่มแล้วพี่ท็อปห่วงน้องไหม
หวงก็มีบ้างก็คืออยากจะให้ได้คือแฟนเขาก็ดีอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีแบบเฮ้ยเดี๋ยว
มีแฟนแล้ว
มันจะเสียใจทำไม
มีแฟน
แปะผนังอยู่นี่
เบน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ท็อปห่วงแม่ห่วงไหมเรื่องนี้
ไม่หวงอย่างนั้นแต่บางทีมันรู้สึกว่าอุ้ยอยากอยู่กับลูกจังเลย
ไม่เคยไม่ค่อยได้รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างแต่ว่าเราก็มันก็ต้องเขาก็ต้องมีชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบ่งเวลาคือเราไม่ได้มาแบ่งเขาเป็นสัดส่วนว่าให้เขามาวันจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเวลาเราเหนื่อยๆกลับ
เขาก็โต ค่ะค่ะ
ใช่
มาอยากอยู่กับลูกอยากเมาส์กับลูกบางทีก็คิดเอาไม่เป็นไรให้เขาไปอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องคุยกันว่าเออเนี่ยถ้ามันไม่โอเคหรือว่าเฮ้ยอึดอัดก็ต้องบอกเหมือนที่เขาพูดความจริงกับเราเรื่องบ้านเนี่ยเราก็เหมือนกันคือมันต้องเห็นโครงให้มันไปพร้อมกันไม่งั้นยังไงมันก็
อ่า อืม
หักหักหักไปกันคนละทางมันก็ไปกันไม่ได้สักที
เวลาที่เรามีแฟนเนี่ยก็เหมือนกับคิดว่าเรามีพี่สาวน้องสาวอย่างหนึ่งเพราะว่าเอาลูกสาวเข้ามาบ้านเราจะไม่ให้นอนค้างที่บ้าน
ค่ะ
คือมาคุยมาอยู่มากินอะไรแล้วก็กลับบ้านต้องบอกว่าต้องให้เกียรติเขาแล้วต้องคิดว่าเขาก็ลูกมีพ่อมีแม่เหมือนเรา
อืม ถูก
แต่ว่าลองนึกว่าถ้าแม่มีลูกสาวแล้วไปเที่ยวบ้านคนอื่นเขาอะแล้วพ่อแม่เขาไม่ดูให้เราอะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไงเราแต่ตัวเราเราก็ต้องสอนลูกสาวเราด้วยแหละนะแต่ว่าเราว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
ใครอาจจะมองว่ายังไงไม่รู้ยังไงต้องกันเอาไว้อะก็ต้องแบบอย่าให้มันเลยเถิด
อืม อย่างน้อยเราก็เท่ากับดูแลลูกสาวเขาด้วยนะ
ใช่
พี่มีอะไรที่ต้องสอนเป็นพิเศษไหมเพื่อเขากำลังจะโตกำลังจะจบมหาวิทยาลัย
ถ้าเขาคิดว่าเขาเนี่ยนะคะแบบไม่สามารถเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้อย่าเพิ่งมีครอบครัว
อ่า
แต่ต้องพึ่งดูแลตัวเองให้ได้รับผิดชอบตัวเองให้ได้เมื่อเขาสามารถรับผิดชอบดูแลตัวเองได้แล้วเขาถึงจะมีครอบครัวได้รับผิดชอบครอบครัวของเขาได้
อืม ดีดี
ท่าทางจากที่เราฟังมาแค่นี้และความอบอุ่นของบ้านเนี้ยน้องกันกำลังไปในทางที่ถูกต้องมาก
อ่า
ขอบคุณมากนะ
ครับผม
พี่พูดดีพี่ได้ของไหม
ได้เบนแจกของ
มีของให้อีกแล้วค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ Newtoplex ค่ะอาหารเสริมสำหรับเด็กนะคะมอบให้ด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
คร
เออัได้กิ
บ
ับ
น
สนับสนุนโดย e n f a g l o A+ 360 My Plus DHA สนับสนุนโดยแบรนด์จูเนียร์
คุณคะแฟน
โอ้นี่ลูกใคร
คะ
คุณ
ลูกใครเนี่ย
รักเล็กขโมยน้อย
ดูรูปกันไปอุ้ย
อะไรครับ
ขอดูค่ะมันน่ารัก
อันนี้คือ
ตัวเล็ก
แก๊งครับผม
ลูกเล็กน้องแก๊ง
แก๊ง
นี่กัดกับแก๊งนี่สมัยม.4
พี่กัด
ครับ
ม.4 อุ้ยกี่ปีมาแล้วลูก
ยังเป็นเด็กอ้วนขี้โวยวายอยู่
ม .5 ม.6
ครับผม
ปี1ปี 2ปี 3
โตไปไหม อุ้ยโป๊ะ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 
5 ปี
สวยอ่
อุ้ยโป๊ะ
ไม่โป๊
ะ
โป๊ะ
ไม่ใช่
เออเออ
น่ะแหกตาดูเนี่ยดูดิ
โป๊ะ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 
กี่ปีแล้วคะอันนี้
อุ้ยรูปนี้ก็ประมาณ5 ปี 4-5 ปีแล้วค่ะต้องบอกว่าชั้นนี้เป็นรูปของคนที่เรารักมากๆใช
บ้านเรา ก็เป็นความทรงจำน่ารัก
่
เอาเราไปนั่งคุยกันต่อไหมครับ
น่ารัก ดีค่ะ
นั่งไหมนั่งไหมเชิญเชิญเชิญ
เชิญครับ
ครับพี่ท็อปครับพี่ท็อปรู้สึกยังไงที่เป็น
ดูลูก
working woman และก็ super mom ในเวลาเดียวกัน
คือมันเป็นนิสัยของเราที่เรามีลักษณะของ เห็นแล้วอดไม่ได้
อืม
เราออกไปทำไปทำไปทำมันก็เลยกลายเป็นทำให้เราเนี่ย ทำอะไรเหมือนเป็นผู้นำแล้วก็เลยเป็นหัวหน้าครอบครัวไปโดย automatic พอมันย้อนนึกดูเราได้เป็นผู้ที่ให้เขาช่วยเขาหมายถึงลูกๆดูเราดูแลเขาอะดีกว่ารอเขามาดูแล
ค่ะ
อืม
พอรอเขามาดูแลบางทีเราจะต้องเกรงใจเขาแต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องเกรงใจไงเราก็ดูแลจัดการทุกคนไปอะไรเงี้ยชีวิตเนี่ยพอยิ่งอายุเยอะขึ้นเราความมั่นคงเราอยู่ตัวแล้วพี่ไม่มีหนี้สินอะไรแล้วพี่ก็มีความสุขแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มีแต่ส่งลูกอย่างเดียวเราก็จัดสรรชีวิตว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะให้ชีวิต slow life ของเราละต้องได้ไปขี่จักรยานต้องได้ไป
อืม ทำ
เที่ยวอะไรของเราตามภาษาใช
ทำแบบที่เราอยากทำบ้าง่อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่คุณแม่มักจะสอนลูกแล้วก็ทำให้ดูเป็นประจำก็คือเรื่องการเงินการบริหารการเงิน
ใช่ เราจะทำให้เงินเนี่ยมันเป็นแม่ไก่แล้วก็ออกไข่เป็นผลให้เราอันนี้เป็นสำคัญพี่จะมีสมุดบัญชีเป็นอัลบั้มเลยนะ
อ่า งอกเงยได้ ค่ะ
เพื่ออันนี้เป็นเงินไว้ส่งเสียลูกเรียนอันนี้เอาไว้ค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรๆ แบ่งเงินแยกกันไปอันนี้เป็นเงินใช้ต่างๆก็จะต้องมีเงินเมนหลักแล้วก็เอาไปซื้อคอนโดซื้ออะไรบ้าๆบอๆผ่อนไปจนหมดแล้วก็ให้เขาเช่า
แบ่งกัน ค่ะ
พอหลังจากที่ฟังคุณแม่มีวิธีบริหารเงินเก็บเงินเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้แล้ว เราซึมซับตรงนี้เยอะขนาดไหน
คือแต่ก่อนนะใช้เงินเยอะ
อืม
แล้วคือก็ไม่ประหยัดหรอกคือมันก็มีอยู่ช่วงนึงที่จะใช้เงินเยอะแล้วพอเป็นคือแฟนก็มีส่วนนะคือพอแฟนคนเนี้ยเขาก็จะให้เก็บเงินเขาชอบให้เก็บเงิน
โอ้ดีจัง
คือจะชอบแบบเหลือก็เก็บสิคือถ้าแต่ก่อนสิ้นเดือนอ่ะเงินเหลือสมมติต่างเงิน
เออดีเนาะ
ไป
ไป
เหลือ
เที่ยว
เที่ยว
1,500หมดเกลี้ยงเลี้ยงเพื่อนไปไปมึงกินไปไปเถอะ
อืม
แต่ว่าพออย่างนี้ก็จะแบบแบ่งเก็บไว้1,000แล้วกัน500ค่อยเอาไปใช้
เอาอย่างนี้เราถามน้องกัตต่อ
เออ
ครับ
นะคะเรื่องเวลาที่เห็นคุณแม่ทำงานเยอะๆดูแลพวกเราและดูแลทุกคนในบ้านรู้สึกยังไงบ้าง
อยากเปลี่ยนตำแหน่งให้เขาบ้างอยากให้เขาลงมาแล้วขึ้นไปแทนอยากจะแบบว่าแบบให้วันหนึ่งให้เขารู้สึกว่าให้เขานั่งเป็นเราอ่ะให้เขามีไลฟ์สไตล์เป็นเราแล้วเราเป็นเขาบ้างก็ได้ที่เห็นแม่เป็นทุกวันนี้รู้สึกไงรู้สึกภูมิใจและรู้สึกว่าเก่งอ่ะคือทำได้ไง
อืม
น้องกัตเห็นคุณแม่เป็นตัวอย่าง
อืม
นะคะในการดำเนินชีวิตเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยเวลาที่ครอบครัวเราโตมามันมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ พี่ท็อปพยายามจะบอกลูกหรือว่าสอนลูกในการที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปนี่คือ
อืม คือครอบครัวแบบว่าเลิกกับสามีอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าก็เริ่มคุยกับเขาอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะแต่ว่าไม่ได้คุยตรงๆอ่ะ
เราก็เข้าใจมากกว่าว่าเราเข้าใจแล้วคือแต่เราก็ไม่โทษเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยพ่อแม่เลิกกันไม่ได้เฮ้ยความผิดเราหรืออะไรคือมันก็เหมือนอะคนเป็นคู่กันอยู่กันไม่ได้ก็เลิกแค่นั้นเองมัน
ไม่ได้โกรธ
แต่เราจะบอกกับลูกอยู่เสมอว่าคือเราไม่ได้รักลูกน้อยลงความรักในครอบครัวมันคือความรักความอบอุ่นมันคือตัวนั้น
อืม อืม
มันไม่ได้อยู่กับจำนวนหรือว่าจะต้องได้จากใคร
อืม
ใช่
มีตั้งหลายๆครอบครัวที่บางทีพ่อตายแม่ตายเขาก็ยังเป็นครอบครัวเพียงแต่รูปแบบของครอบครัวที่มันเป็นครอบครัวในภาพยนตร์ในหนังโฆษณาอะไรมันจะเป็นภาพจำของ
อืม ภาพ
จริงๆคำว่า
คน
สมบูรณ์
ครอบครัวมันจำกัดความไม่ได้หรอก
มันคือความรักอ่ะ
ลูกชายโตขนาดนี้ยังอ้อนคุณแม่อยู่ไหม
อ๋ออิจฉาหมาด้วย
เอ้ย
นางกำลังเล่นกับหมาเนี่ยนะนางเอาหมามานอนนะนางก็ดันหมาออกแล้วเอามานอนแทน
ถูกมันเป็นที่ของเรา
ใช่
อิจฉาหมา
มันคือที่ของ
หมามาที่หลัง
พี่เข้าใจมันเป็นที่ของเรา
เฮ้ยโตขนาดนี้ยังอ้อนอย่างนั้นอีกเหรอ
อ้อน
เอออ้อน
อ้อน
ผมก็อ้อนแม่
ครับ
นอน
ผม
ไหนทำไง
ตัก
ทำไม
ทำไงอ้อนแม่ไงปกติทำไง
แบบเจ้าแบบว่าแล้วก็เนี่ยอาไถสิ
นี่
อืม
เออ
จริงเหรอจริงเหรอ
นี่เลย
นางชอบมานอนตักอะมานอนตักแม่
ทำไมอะรำคาญ
ชอบมาอย่างเงี้ยชอบ
เนี่ย นี่เนี่ยนี่เมื่อกี้หมานอนสมน้ำหน้าเหม็นไหมล่ะ
ขี้อ้อน นี่ไง
เออ
สิวไหมล่ะ
ขี้อ้อน
หน้า
เออ
ไออ้อนแม่แต่แม่รำคาญ
อ้อนครับชอบรำคาญ
ไม่จริงๆไม่รำคาญหรอก
รำคาญเหรอ
แต่
ชอบ
ไม่อยากให้มันเป็นเด็กแบบคือเดี๋ยวมันจะไม่โตเราอยากให้ลูกเข้มแข็งแข็งแรงถ้าเป็นแบบว่าอ้อนมากๆก็มันจะคิดแบบว่าจะพึ่งแม่จะแม่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบอยากให้มันแบบ
โถ ไม่หรอก
เออเหรอ
มันไม่เหมือนกันนะเออ
คนละส่วนกันนะลูกเนาะ จะบอกว่าเรื่องอ้อนแม่ก็อ้อนเรื่องหนึ่งนะแต่เขาก็เป็นคนชอบทำของขวัญกระจุกกระจิกทำมะเราชอบมะ
เออ ทำน่า
ทำครับ
ทำอะไรมั่ง
รัก
ทำแต่ว่าคือไม่เก่งนะทำไม่เก่ง
อย่างวันแม่นะพอพี่เดินเข้าบ้านมาเนี่ย นางก็จะเก็บโต๊ะอะไรเรียบๆแล้วก็ เดินออกมาแล้วก็มีกล้องถ่ายตัวนางถ่ายนะแล้วก็แม่บ้านก็บ้าจี้พอกันนางก็เปิดเพลงแม่รักซะ เราก็บอกโอ้ทำไมมันน้ำเน่าอย่างงี้แกก็บอกไม่เอาเพลงไม่เอาเพลงป้าก็ต้องเดินเอาโทรศัพท์มาตามแบบว่าเพลงเป็นฝ่ายสาวอย่างเงี้ยแล้วนางก็ลงแล้วนางก็เอาดอก มะลิมา
มะลิ
มะลิ
ไหว้ก่อนมะลิจะไหว้นางเอาต้นมะลิมาให้เราไปปลูกเป็นมะลิเลยอะไรเงี้ยแล้วใส่กระถางลายสตรอเบอรี่
ต้นมะลิ
อย่างวันเกิดเราเงี้ยพอเราเปิดห้องนอนออกมานางก็เล่นเปียโน
นิดนึง
Happy Birthday กันร้อง
ใช่
โอ้น่ารัก
เพลงอะไรเงี้ย
วันนี้เขาก็มีของมาให้คุณแม่นะคะ
โอ้
ใช่
เหรอ
ใช่
เมื่อคืนครับผม
เชิญเลยครับ นี่
เดี๋ยวเดินไปหยิบมาก่อน
ครับผม
ขอโทษนะครับ
เออตั้งใจมาก
งงไหม
โอ้
อุ้ย
นี่เป็น
ตายแล้ว
อะไรครับผม
โยเกิร์ต เพื่อสุขภาพ
สวย
อ๋อคุณแม่
โทษนะครับ
eat clean
ตายแล้วน้ำตา
ใช่
healthy
ไหล
หลังๆเห็นกลับมา แม่จะกินผลไม้กลับมาตอนนี้แม่กินผลไม้หยิบทุเรียนในตู้เย็นกินอย่างเงี้ย
ตายน่ารักมาก
กินทุเรียน
ไม่แล้วเมื่อคืนที่ไลน์ถามว่าอยู่ไหนอ่ะ
น่ารักจัง
เออ
คือทำอยู่ในครัวนี้ก็ทำเมื่อวานแนนอยู่ด้วยก็ช่วยกันทำใช่ไหมทำเสร็จ
อ๋อ ไม่รู้เรื่องอะ
กลับมานางกลับมากล้วยยังหั่นไม่เสร็จเลยหิ้วของวิ่งวิ่งขึ้นบ้านไปกันสองคนวิ่งตักตักวางวางวางแล้วผมต้องออกไปรับแม่ที่รถไฟฟ้า
แต่ต้องบอกว่าวันนี้ชายหนุ่มที่ไม่มา
ครับ
เขาฝาก VTR มา
อืม
ลูกเล็กเหรอ
ลูกเล็ก
อ๋อ
แม่รู้เปล่า ว่าแม่
อุ้ย
เป็น inspiration ของผมมาตลอดรู้ไหม
มันแบบ inspiration เลย
แม่ทำงานหนักมากแม่ผมเป็นเสาหลักของบ้านนี้ แม่จึงสามารถ ทำได้มากขนาดนี้ผมก็ต้องทำได้ขนาดนี้บ้างผม อยากจะบอกแม่ว่า แม่ เล่นโทรศัพท์น้อยๆลงนะขอร้อง
เป็นปัญหาระดับชาติในครอบครัวเลย
ทุกวันนี้ แม่ต้องโทรศัพท์มากกว่าผมอีกเนี่ยสมมตินะ แม่ แม่ แม่ฟังผมสิอะไรนะแม่เล่นโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง แม่
ลูกก็เป็น
คุยกับผมบ้างขอให้แม่ทำได้ถ้าแม่ทำได้ผมจะทำบ้างผมจะเอาโทรศัพท์ผมไปวางไว้ตรงห้องข้างล่างบ้างไม่ไปชาร์จข้างบนห้องนอนละต่อไปนี้ผมสัญญา
โอเค
อืม
รักแม่นะครับ
รักลูกครับ
ก็อย่างที่แกงพูดนะคือเราก็นอกจากที่เราจะเห็นว่าเราเป็นไอดอลเราอยากทำแทนแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ศรัทธาในตัวผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเราสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าไม่ว่าพ่อแม่จะเลิกกันไปหรืออะไรทำไมเราถึงไม่เสียคนทำไมเราไม่อะไรเรารู้สึกว่าเสาหลักเราดี เรามั่นใจว่ายังไงก็ตามมันจะไม่เกิดเรื่องอะไรที่มันแย่แน่นอนยังไงแม่จะไม่ทิ้งยังไงเราจะอยู่รอดไปด้วยกันเราจับมือกันเราเดินไปด้วยกันเขาทำให้เรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มันดูสำหรับคนอื่นมันจะเป็นเรื่องใหญ่เลยมันกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยก็แค่เนี้ย จบ ก็ทำมีปัญหาก็แก้แค่นั้นเองมันไม่ได้ยากอะไรไปกว่านั้นเลย
อืม
มีอะไรจะคุยบอกแม่ไหมครับ
ก็ภูมิใจครับที่
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่ท็อปอ่ะ
สงสัยจะหิว ครับผม
ก็ภูมิใจครับที่เกิดเป็นลูกแม่นะอันนี้พูดจริงว่าภูมิใจภูมิใจจริงๆภูมิใจที่รู้สึกว่าเรามีแม่ที่แม่เราเจ๋งอ่ะ เราว่าแม่เราเจ๋งมากเรา ศรัทธาแล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีสักกี่คนเนาะที่จะเป็นได้อย่างเงี้ยจริงๆคือเราก็รู้สึกอย่างนั้น
เข้าใจแล้วเข้าใจ เขาก็เห็นในสิ่งที่เราทำนั่นแหละเนาะ
ใช่
ก็ดีใจที่ลูกเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าคือเรื่องบางเรื่องเวลาเราลงไปเหมือนลงทุนเราไม่ได้แบบว่าลงทุนแล้วเราบอกตัวเลขว่ามันเท่าไหร่อ่ะเราลงทุนด้วยหัวใจในการเลี้ยงดูลูกอ่ะสิ่งที่ได้กลับมามันไม่ได้เป็น มันก็ได้เป็นหัวใจเหมือนกันนะในการกระทำของเขาในรูปแบบการใช้ชีวิตของเขาทำให้เราวางใจลงนั่นน่ะลูกได้บุญมากเลยที่แม่เนี่ยไม่ต้องมาทุกข์ใจเพราะลูกร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติเนี่ยมัน เป็นบุญมหาศาลเหมือนลูกทำไมเขาบอกว่าลูกชายบวชเนี่ยเราได้บุญเพราะเราปลื้มใจ
อืม
นี่ก็คล้ายๆกันเดี๋ยวรอวันลูกบวช
อืมนี่ไง
รัก
รักจริงหรือเปล่า ไม่รักฉันแล้วแกจะรักใคร
พ่อผมไม่บอก
นี่ก็คือความรักที่เราได้ไปในวันนี้จากครอบครัวพี่ท็อป ซึ่งเราดูแล้วจากการที่เลี้ยงดูพี่ท็อปนี่คือเลี้ยงลูกมาแบบว่าเป็นอภิชาตบุตรเลยนะ
เราจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเราเคยเจอพี่ท็อปเมื่อนานมากตอนที่น้องยังเด็กๆพี่ท็อปพูดกับหนูว่าเป็นรู้ไหมพี่มีความสุขมากที่พี่ได้เลี้ยงลูกทุกอย่างที่ได้ทำให้ลูกอ่ะเมื่อกี้นี่ฟังคือแบบลูกๆทั้งสองคนพูดเลยว่าไม่เคยเห็นแม่ทำหน้าเหนื่อย ภูมิใจเนาะไม่ใช่ลูกคนนั้นเนี่ยแต่แบบ
พูดดีเราได้ของ
โอ้โห
ได้
ได้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวได้อีกเดี๋ยวได้พูดดีเดี๋ยวได้ของอีก
ให้ของ ให้ของฉันไหมฉันชอบ
มีค่ะ
รับไปเลยครับผลิตภัณฑ์แบรนด์จูเนียร์ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
บั
บ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครอบครัวของพี่ท็อปดารณีนุชนะคะครอบครัว
น่ารักจริง
ซ่อนขอบคุณมาก
น้องกัส
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะโอวัลตินค่ะฟูจิโกะค่ะแล้วก็แบรนด์จูเนียร์ค่ะ
ครับผมส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันพุธนะครับกับรายการแก๊งรักเด็กบ่าย 3:30 นทางช่อง 3 วันนี้เราต้องหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวอย่างกับเยี่ยวมด
กินน้อยๆเป็นยาระบายกินครบนี่เป็นยาถ่ายพอดี
<laughs>